สำบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยมาพ้อกันอีกคือเก่ากับบ่าวบ้านนาพาแซ่บพี่น้องบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ได้ปลาสดมาพี่น้องปลาสดมาก็สิมากินแบบสดๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็มีส้มบักนาวพี่น้องมีผักธรรมชาตินะพี่น้องเอ้ยก็แม่นน้ำจิ้มมันพี่น้องก็ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเด้อก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปพี่น้องมามาลงมือกินนำกันพี่น้อง ก่อนเฮาสิกินเฮาก็บีบบักนาวใส่ก่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องบีบบักนาวใส่เฮาก็สิเอาลงน้ำแจ่วแล้วพี่น้องเอ้ยอืมโอ้ยบ่ได้เอาบ่วงมาพี่น้องอืมมาบ่าวบ่าวบ่าวบรรณาสิกินให้เบิ่งพี่น้องอืมแซ่บเด้อืมผักธรรมชาติพี่น้องอืมข้าวเหนียวพร้อมข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้องเอ้ยอืมอืมแซ่บคักพี่น้องเดี๋ยวอืมเบิดก็พอเบิดพี่น้องเป็ดก็พอเป็ดได้ที่มาเฉาะหาไม้ตีเป็ดก่อนพี่น้องอืมคือสิมาเฉาะก่อนบัดบ่ไม้ตีเป็ดก่อนพี่น้องอื้อไปกินหม่องใหม่ก่อนเดี๋ยวพอมาเจาะให้ข้อยกินข้าวแล้วกันอืม กลางมันพี่น้อง อืม ครับ แดดเริ่มแย่ตาเลยพี่น้องเอ้ย ผักธรรมชาติพี่น้อง เป็ดก็อยากมาหยาดกินข้าวนำพี่น้องเอ้ย อยู่ให้อยู่นาพี่น้อง กินอยู่ไกลเทียงนากันเลย มีเป็ดมาพร้อมพี่น้องเอ้ย อืม กลางมันพี่น้อง คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บครับพี่น้อย อืม สิอิ่มมันแห้งแซ่บ อืม อิ่มแล้วพี่น้อง ไปก่อนสบายดี